สวัสดีครับโนวีนะครับ วันนี้นะครับผมก็กำลังจะไปที่ Great Wall Motor นะครับ สาขา V Ultimate Car บางบัวทองนะครับ วันนี้ผมจะเข้าไปเช็คระยะรถนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันครบ 10,000 โลแล้ว วันนี้นัดเขาไว้ตอน 9 โมงครึ่งนะครับ ก็คงถึงพอดีพอดีเลย แล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ 11 มีนาคม ก็จะครบ 4 เดือนพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ เพราะผมรับรถมาวันที่ 11 เดือน 11 นะครับ วันนี้นะครับที่ผมจะทำก็คือจะไปเช็คระยะรถนี่แหละครับ แล้วก็ถามเรื่องของการชาร์จไฟด้วยนะครับ ที่ตู้ชาร์จข้างนอกครับ ที่เป็นแบบ DC ก็คือชาร์จเร็วอะครับ ตั้งแต่ไปอัปเดตเฟิร์มแวร์มา คือผมมาไปชาร์จตู้เดิมไม่ได้เลยนะครับ จะมีตู้ของ EA Anywhere แล้วก็มีตู้ของ EV Station Plus นะครับ ที่แบบไปชาร์จที่เดิมอะแต่มันชาร์จไม่ได้ แล้วก็จะไปเช็คค่าสุขภาพแบตเตอรี่ด้วยนะครับว่า SOS อะครับมันอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วทั้งแบตลูกเล็ก 12 โวลต์แล้วก็แบตลูกใหญ่นะครับที่ใช้สำหรับขับไฟฟ้าทุกวันนี้นะครับสำหรับเรื่องของการจองเข้าเช็คระยะนะครับ ก็สามารถจองได้ผ่านแอปเลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาจองที่โชว์รูมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปติดต่อเขาก่อนนะครับ แล้วก็ไปหาอะไรนั่งกินรอ เพราะว่าหิวมาก เหมือนมาเพื่อกินเลยเนาะ โอเค ตอนนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสรุปที่ผมมาทำวันนี้นะครับ เรื่องที่1นะครับก็คือเช็คระยะรถนะครับ ปกติเลย10,000โล แล้วก็เรื่องที่ 2 ก็คือมาเช็ค SOS นะครับ หรือว่าสุขภาพของแบตเตอรี่นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เรื่องที่3ครับจะเป็นเรื่องของเฟิร์มแวร์นะครับที่ผมไปลองชาร์จตู้ DC อะครับชาร์จเร็วแล้วมันชาร์จไม่ได้เลยนะครับ เรื่องแรกนะครับเรื่องของการที่มาเช็คระยะนะครับ ก็รถก็ปกติดีครับไม่มีอะไรก็มาเช็คเหมือนรถปกติเลยนะครับ10,000 กิโลหรือว่า 6 เดือนอันไหนถึงก่อนกันนะครับเรื่องที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพแบตเตอรี่หรือว่า SOS นะครับซึ่งที่ผมเช็คนะครับก็จะอยู่ที่ 98%นะครับก็อยู่ในระดับที่ปกติดีนะครับ ถ้าจะไม่ปกติก็คือแบบมันต้องลดไปถึง 70%หรืออะไรประมาณนี้นะครับ เรื่องที่3นะครับก็คือเรื่องของเฟิร์มแวร์นะครับที่นี่เขาก็อัปเดตให้อีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าหลังจากที่อัปเดตเฟิร์มแวร์ไปตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับ ผมก็เพิ่งได้ไปลองชาร์จ DC นะครับข้างนอกแล้วมันชาร์จไม่ได้เลย พอวันนี้ครับมาเช็คระยะผมก็เลยบอกเขาไปว่ามันไม่สามารถชาร์จตู้ DC ได้ เขาก็เลยอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้เป็นตัวใหม่อีกตัวนึงนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าตัวใหม่ตัวเนี้ยมันเหมือนกับตัวใหม่ตัวที่แล้วหรือเปล่า เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าเหมือนกันหรือเปล่า แล้วก็ที่ศูนย์นะครับจะมีแต่ที่ชาร์จ AC นะครับก็เลยลองไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปลอง test ข้างนอกแล้วมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับว่าชาร์จ DC เป็นยังไงบ้างได้ไม่ได้ยังไงนะครับทีนี้นะครับจะมาบอกเรื่องของการจองการเข้ารับบริการนะครับของ Great Wall Motor เนี่ยครับว่าเราสามารถจองผ่านทางไหนได้บ้างนะครับก็จะมี 2 วิธีนะครับ วิธีที่1นะครับก็จะเป็นการโทรเข้ามานัดหมายจองการเข้ารับบริการนะครับ วิธีนี้ก็สามารถโทรถามเจ้าหน้าที่ได้เลยครับว่ามีวันเวลาไหนว่างบ้างนะครับที่เราสามารถที่จะเข้ามารับบริการได้นะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับก็จะเป็นวิธีการจองการเข้ารับบริการผ่านแอปพลิเคชันนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ ก็ให้เข้ามาที่หน้าแอปของเรานะครับ แล้วก็ให้เลือกที่รีโมทแบบนี้เลย ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลย แล้วก็เลือกการจองคิวเข้ารับบริการนะครับ แบบนี้ แล้วก็ให้เลือกอันบนสุดนะครับ เป็นเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการแบบนี้ ทีนี้ผมครับจะเป็นการบำรุงรักษาตามระยะนะครับ ก็กดที่การจองปุ่มแดงๆตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับให้เราเลือกสาขาที่เราเข้ารับบริการนะครับ ก็จะเป็นที่ Great Wall Motor V Ultimate Car บางบัวทองนะครับ แล้วก็กดถัดไป การจองนะครับให้เราครับเลือกวันก่อนนะครับ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ครับว่าเข้ามารับบริการวันไหนนะครับ แบบนี้เลือกวันนี้วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์นะครับ แล้วเราสามารถเลื่อนขึ้นแบบนี้ได้ด้วยนะครับ จะได้ดูว่าเขารับจองถึงวันไหนนะครับ สมมุติว่าเอาเป็นวันนี้แล้วกันนะครับ แล้วเราก็มาเลือกเวลาที่เราต้องการจองแบบนี้นะครับ ตอนนี้มันเหลือแค่คิวเดียวก็คือบ่าย 2:30 ถึง 3:30 แล้วเราก็กดถัดไป แล้วทีนี้นะครับเราก็กรอกข้อมูลของเราตามปกติเลยนะครับ พอดีผมโทรเข้ามาจองครับ ผมก็เลยไม่ได้ใช้แอป ตรงนี้เหมือนจะมีบริการจัดส่งรถยนต์ด้วยลองติ๊กดูนิดนึง หลังจากบำรุงรักษาเสร็จสิ้นที่ปรึกษาและบริการจะติดต่อท่านไปเพื่อนัดหมาย ส่งคืนรถให้ท่าน อันนี้ผมคิดว่าในอนาคตนะครับ ก็น่าจะมีนะครับ แต่ติ๊กออกไปก่อนแล้วกัน แล้วก็กดการจองนะครับ ตรงนี้เลย ทีนี้นะครับ หลังจากที่เราจองเสร็จแล้วนะครับ Great Wall Motor V Ultimate Car สาขาบางบัวทองอันเนี้ยเขามีการ service นะครับ แบบที่เรียกว่า Smart Service นะครับ หลังจากที่เราจองผ่านแอปแล้วครับ เราขับรถเข้ามาที่นี่เลย แล้วเขาจะมีพื้นที่นะครับ จอดรถแจ้งบริการนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็จะมีพนักงานนะครับมาต้อนรับเลยครับ แล้วก็จะมีชื่อเรานะครับขึ้นที่ Welcome Board ตรงนี้นะครับ ตรงสีเขียวอันนี้ก็จะเป็นแบบที่รับบริการอยู่นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือสีขาวครับก็จะเป็นคนที่นัดหมายแล้ว แล้วกำลังจะเข้ามานะครับ พอเราส่งมอบรถเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปรอที่ห้องรับรองได้เลยนะครับ แล้วในห้องรับรองนะครับ ก็สามารถดูสถานะของรถได้ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ คือเขาจะบอกเลยว่ารถอะไรอยู่ในสถานะไหนนะครับ แล้วก็มีกล้องให้ดูด้วยว่ารถเราครับทำอะไรอยู่ แล้วก็ที่นี่นะครับเขาบอกว่าในอนาคตนะครับเขาจะมีให้ดูสถานะของรถเราอะครับในแอปได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะต้องรอนิดนึง แล้วก็สำหรับใครที่สนใจรถของ Great Wall Motor นะครับทุกรุ่นเลยนะครับ สนใจรุ่นไหนก็เข้ามา test ได้ก่อนได้นะครับ ที่นี่เขาแบบดูแลดีมากเลยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย